ร้านหวินกวงเอชีฟู้ดนะคะข้าเจ้าได้นำหมักย่อมดองหมักองุ่นดองหมักม่วงดอง แล้วก็มะกอกน้ำดองมาขายนำจ้า
อืม มันแซ่บมาก อืม อืม อืม
เปรี้ยวปากตามหามาดนมานาน ฮัลโหลฮัลเล สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คนแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยแม่พิงก็อยากขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงด้วยจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า เป็นกันคือกันกับแม่พิงบ่จ้า ผู้ใดมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะเปรี้ยวปากอยากกินของเปรี้ยวๆเฮ็ดจังได้ละบัดบัดที่นี่เนาะหาอีหยังกินมันก็บ่ได้นะคะ อย่างเช่นหมักม่วงนะคะหมักม่วงเปรี้ยวๆที่ขายตามรถเข็นเหมือนบ้านเรานะคะ นั่นละจ้ะก็บ่มีเนาะอยู่ในแคนาดาเฮ็ดจังไดนี่ละจ้าร้านนี้นะคะ ร้านหวินกวงเอชีฟู้ดนะคะข้าเจ้าได้นำหมักย่อมดองหมักองุ่นดองหมักม่วงดอง แล้วก็มะกอกน้ำดองมาขายนำจ้าโอ้ยตกมาปีนี้อือหือลาบปากละจ้าข้าเจ้าเอามาขายแล้วเด้อนะคะ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้จ้าบ่แม่นว่ามีแต่อันอันของดองๆเด้อจ้ามีทุกเกือบทุกอย่างจ้าเป็นเครื่องปรุงเครื่องปรุงนะคะปลารงปลาร้าปลาร้าไหมปลาร้านางฟ้าและปลาร้ายี่ห้ออื่นๆก็มีขายนำจ้าโคกเคิกอันหวดเหิดที่หนึ่งข้าวเหนียวบานเฮาก็มีขายเด้อจ้าเด้อลองไปเบิ่งจ้าเลือกซื้อเลือกหากันลองเบิ่งเนาะเขาเจ้าขายของในเอเชียบ้านเฮาแล้วก็โอ้ยส่วนมากนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์มาจากไทยกับส่วนหลายจ้านั่นละจ้ะมาแนะนำกันเด้อจ้าเด้อร้านวินกวงเอเชียฟู้ดจ้ะผู้ใดอยู่ใกล้แถวนิวมาร์เก็ตก็ลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อจ้าเด้อเว้าด้วยเรื่องของเปรี้ยวของส้มเนาะท่านผู้ชมเนาะกินคนเดียวมันก็บ่แซ่บปานใดนะคะก็อยากมีหมู่อยู่เด้แม่พิงนะอยากมีหมู่มากินนำจ้าเนาะมีหมู่มันจังแซ่บเด้กินของเปรี้ยวของส้มนะคะนั่นละจ้าเนาะผู้ใดอยู่แถวนิวมาร์เก็ตนะคะ ก็อย่าลืมทักแม่พิงมาได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดเห็นคลิปแม่พิงแล้วนะคะแม่พิงอยากหาหมู่กินนำกันจ้า <laughs> อยากเมาส์มอยบ้างเนาะอยากมีหมู่เป็นคนไทยบ้างนะคะ มาอยู่กะตังดนตังนานละจ้ายังบ่ทันได้มีเพื่อนคนไทยแถวนิวมาร์เก็ตอยู่จ้าทักแม่พิงคอมเมนต์ใต้คลิปแม่พิงมาได้เด้อจ้าเด้อนะคะนั่นละจ้ามาบัดทีนี้นะคะแม่พิงสิแกะ หมากองุ่นดองให้เบิ่งจ้า ว่ามันเป็นจังใดเนาะท่านผู้ชมแม่พิงเคยซิมแล้วเด้นะคะเคยซิมหมักยมดองแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้กะ สิเอาทั้งหมักยมดองนะคะแล้วกะหมักองุ่นดองมาเปิดซิมนำกันให้เบิ่งจ้านี่นะคะแม่พิงก็ได้ตักหมักองุ่นดองลงใส่ในจานของแม่พิงแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหมักย่อมดองจ้ะโอ๊ยเว้าไปแล้วกับ อืมเปรี้ยวปากจ้ะน้ำลายไหลแล้วเด้แล้วก็ส่วนพริกเกลือนะคะแม่พิงเฮ็ดเองเด้อท่านผู้ชมเด้อทำเองแซ่บเองจ้ะนักเลงพอเด้นี่เห็นบ่ ขาดอีหยังติขาดหมู่มานั่งกินนำนี่แหละจ้านี่เห็นบ่ <laughs> แม่พิงต้องกินผู้เดียวแล้วนะคะ กินผู้เดียวก็แซ่บจ้าท่านผู้ชมจ้าแต่ว่าถ้าหมู่ถ้ามีหมู่มานั่งกินนำกะมันก็สิเพิ่มอรรถรสในการกินในการเมามอยกันเด้ท่านผู้ชม นี่แหละจ้าชีวิตแม่บ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ มาบัดทีนี้นะคะ เย็บเข้ามาจ้ามากินหมักย่อมดองหมักหมักองุ่นดองนำกันจ้าแล้วก็นั่นหลังจากกินแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่พิงจะบอกวิธีทำเห็ดวิธีเฮ็ดพริกเกลือนำเด้อจ้าเด้อพริกเกลือแบบแซ่บๆสไตล์แม่บ้านแคนาดานะคะว่าเป็นจังใดจะเอาไปเบิ่งการกินของแม่พิงกันก่อนจ้าคำเตือนนะจ๊ะห้ามน้ำลายไหลตามแม่พิงเด้อจ้าเด้อ
อืม มันแซ่บมาก อืม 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 เดี๋ยวลองจิ้มอันนี้ดู เจ้าดูนี่อืม อืม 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 อร่อยมาก เม็ดมันอ่ะ เม็ดมัน เม็ดมะยม ไม่ใช่เม็ดมะยม <laughs> เม็ดองุ่นอืมดูอ่ะ อืม สุดยอดอืม อืม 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 อืมมะยม อืมสุดยอด อืม ไม่ได้งง อืม ว้าว อืม อืม
มาจ้ะรอบนี้นะคะเราได้ไปค้นหามะนาวในตู้เย็นมาเพิ่มเติมนะคะนี่นะจ๊ะแนะนำนะคะถ้าบ่มีมักย่อมดองบ่มีมักองุ่นดองหรือว่ามักม่วงดองมักกอกน้ำดองนะคะมะนาวก็ซอยชีวิตแม่บ้านยังไม่พิงใดนะคะท่านผู้ชมนี่แนะนำนะจ๊ะเอามะนาวนะคะมะนาวข้าเจ้านะคะมะนาวยุคแคนาดาบ่มีเม็ดจ้ะ <laughs> มะนาวหรือรามนะคะนั่นแหละจ้ะเนาะเฮากะเอามาหั่นนะคะเป็นเปียงๆเป็นตอนเป็นชิ้นน้อยๆจ้ะมาบัดทีนี้นะไม่กินน้ำกันเด้อนี่แม่พิงสิกินสู้เบิงละจ้า
นี่ได้เป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมนี่ นี่ จิ้มแม่ อื้อหือ เปรี้ยว อร่อยมาก เจ้า อื้อหือ เปรี้ยว ชื่นใจ สลับกันจักหน่อย อื้อหือ มายมมา อื้อหือ มาลงนี่ นี่เนี่ย สุดยอด อืม ฮ่า อื้อหือ อื้อหือ ฮ่า เดี๋ยว ตื่นเลยตื่นเลย อืม อืม อืมอร่อย อืมอร่อย ส่วนตัวแม่คือแม่ชอบอันนี้นะคะคุณอืม อืมครับ อืม น่า
บอกนิดนึงจ้าระหว่างหมักองุ่นดองกับหมักย่อมดองนะคะ อันใดมันแสบกว่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่คนเด้อจ้าเด้อแล้วแต่คนมักจ้า แต่แม่พิง recommend นั้นก็คือหมักองุ่นดองจ้า <laughs> แม่พิงชอบรสชาติแบบหมักองุ่นดองมากกว่าหมักย่อมดองนะคะ แต่ถ้า ให้เลือกแล้วก็เลือกทั้งสองนั่นแหละจ้านะคะแซ่บคือกันเบิดจ้านะคะเอาไปที่นี้ฮะมาซิมกันต่อจ้าถ้าผู้ใดอยากรู้นะคะ วิธีการทำ อันพริกเกลือนะคะ วิธีแซ่บๆแบบแม่พิงก็อย่าลืมเบิ่งนะจ้าเด้ออยู่ท้ายคลิปจ้าเดี๋ยวแม่พิงสิบอกวิธีเฮ็ดจ้า
อื้อหือ สุดยอดอืม อื้อหือ อืมอร่อยมาก
มาจ้าเย็บเข้ามาจ้ามาเบิงวิธีการเฮ็ด พริกเกลือนะคะเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮ็ดกินอยู่เฮือนเจ้าของเป็นจังใดนะคะสไตล์แม่บ้านแคนาดาจ้าเริ่มแรกนะคะเฮาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาเทลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะหนึ่งช้อนชา นะคะ เทลงไปจ้าอันนี้สำหรับผงขนอนะจ๊ะเนาะผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ผู้ใดบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าเด้อนี่นะคะ ขั้นตอนนี้จ้านี่ใส่ประมาณปลายช้อนชาก็พอแล้วจ้าบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเด้อมันสินัวโพดจ้า อ่ะตามด้วยอะไรดีนะคะกันนั่นก็คือตามด้วยนี่แหละจ้าข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วที่ลงไปหนึ่งช้อนชาจ้ะผู้ใดบ่มีข้าวคั่วก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้าเด้อวงเล็บจ้า <laughs> แล้วก็ตามด้วยพริกป่นจ้ะพริกป่นนะคะกะแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะคะใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่มากเผ็ดมากจ้าแล้วก็คนกุเลกุเลให้มันเข้ากันจ้ะนี่เป็นอันเสร็จแล้วนะคะแต่สำหรับแม่พิงนะคะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผงสโน่ผงนัวของแม่พิงนั่นแหละจ้าผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ผู้ใดบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่จ้ะนั่นละจ้ะ <laughs> เนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายหลังจากนั้นก็คนคุเลคุเลเข้ากันเสร็จแล้วจ้าเห็นบ่ง่ายไหมจ้ะเนาะถ้ามีอีหยังกะลองมามิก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 ใส่ลงไปนะจ๊ะนั่นละจ้ะเนาะแค่นี้ก็ได้กินแล้วจ้า <laughs> เนาะโอ้ยท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็เฮ็ดไปเฮ็ดมานะคะนั่งไปนั่งมาอันเดดมันกะไลแม่พิงแล้วจ้าแต่ก็เนาะอย่างที่บอกละจ้าเนาะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ประมาณก็หน่อยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันเด้อจ้าคลิปนี้แม่พิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ